เรายังมีพิธีกรมืออาชีพทั้งหญิงทั้งชายไว้บริการในงานพิธีต่างๆหรือท่านมีธุรกิจต้องการลงโฆษณาในรายการพูดก็ง่ายใจดีเป็นกันเอง
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเขาก็นั่ง เดี๋ยวเขาก็เปิดเพลง
ราคาไม่แพงคนนี้ไงดีเจอ้อยใจสาวชัยภูมิ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก โทรไปเลยครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะร่วมเป็นหนึ่งในรายการ Happy Song Hit ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก นะคะขอบคุณค่ะ รู้สึกว่าบทเพลงก็ทยอยเข้ามากันเยอะเลยหลายกลุ่มหลายท่านนะคะที่ขอเข้ามาแล้วเอาใจบางทีไม่ได้เข้าไปดูในดีไลน์ครบทุกท่านก็ต้องขออภัยนะคะอย่าเพิ่งโกรธอ้อยใจนะคะรักอ้อยใจน้อยๆแต่รักไปนานๆนะจ๊ะ รักเหมือนรักพี่เป้าสายันสัญญาใช่ไหมนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวกับกำลังใจล้นหลามนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้บางท่านก็เครียดบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรว่างมากเลยนะบางทีก็ว่างมากไม่มี เงินจะใช้จะจ่ายด้วยโอ้ยหากินก็ลำบากนะโควิดก็มาแต่วันนี้ปลอดโปร่งแล้วรู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาบ้างนะแต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีนั่นแหละนะคะอย่าเพิ่งกลาดตกนะคะนะอย่าเพิ่งกลาดตกนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยบอกว่าอืมไม่มีโควิดแล้วยังอย่าชะล่าใจค่ะเพราะว่าโควิดยังไม่ไปไกลจากเราหรอกก็ยังอยู่ตรงตรงเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอามีใครกล่าวถึงอ้อยใจอีกนะ <laughs> ท่านบิ๊กเสือ นะผู้กำกับโคราชนะแม่ข่ายใหญ่นะขอเพลงอ่าเท่าที่ฟ้าเพื่อนให้โอ้ <laughs> ใครร้องแล้วเนี่ยท่านนะอ้อยใจจะหายท่านเจอหรือเปล่านะคะค่ะก็เดี๋ยวจะดูนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่า อ่า เท่าที่ฟ้าเพื่อนให้ใครใครร้องนะคะน้องมัดจ๋าบอกพี่อ้อยหน่อยนะน้องมัดฟังอยู่หรือเปล่าน้องคงไม่ได้ฟังหรอกเนาะนะค่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงถ้า คนเจอจะปิดท้ายให้กันแล้วกันนะคะค่ะขอบพระคุณไปสำหรับแฮปปี้ฟูร้านปั่นดัวครัวคุณย่าด้วยค่ะทุกท่านที่อยากจะดูแลสุขภาพเติมวิตามินให้กับร่างกายแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันก็อย่าลืมนะคะโหลดแอป GrabFood เข้ามาแล้วก็คุณพิมพ์คำว่า ปั่นนัว คุณก็จะได้สั่ง